หลังจากที่ทาง Apple นะคะได้เปิดตัว iPhone 13 ไปเมื่อไม่นานนี้ค่ะ วันนี้ Gizmo ของเรานะคะมีฟิล์มเลนส์กล้องมาแนะนำกันถึง 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นฟิล์มเลนส์ shield และอีกแบบนะคะจะเป็น camera film เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 2 ตัวนี้นะคะแตกต่างกันยังไง ตัวแรกนะคะฟิล์มเลนส์ shield ตัวนี้นะคะจะเป็นฟิล์มที่กันทั้งตัวเลนส์ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบใส แล้วก็ความหนาเนี่ยประมาณ 0.3 มิลค่ะ ช่วยกันกระแทกได้เป็นอย่างดีเลย และไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ เลนส์ตัวนี้ก็ใสคมชัดทุกมุมมองแน่นอนค่ะ รุ่นที่ 2 นะคะจะมี 2 แบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบกากเพชรนะคะ แล้วก็เป็นแบบอลูมิเนียมเท่ๆเรียบๆ แบบกากเพชรตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบความฟรุ้งฟริ้งหรือว่าวิบวับเนี่ยมีหลากหลายสีมาให้ด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นสีทองนะคะเมื่อกี้ แล้วก็สีน้ำเงิน สีชมพู น่ารัก แล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายหรือใครที่อยากได้สีที่มันเรียบๆ ไม่ต้องหวือหวามาก แต่ก็ช่วยกันเลนส์ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำค่ะ สี olive นะคะ ออกสีเขียวๆเข้มหน่อย แล้วก็สีแดงค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งของทั้งสองตัวค่ะ การติดฟิล์มของ Gizmo นะคะ เราสามารถติดได้เองที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะ ตัวเลนส์ shield เรามาติดตัวนี้กันก่อนเลย อันดับแรกค่ะ เรานำผ้าเปียกนะคะที่มีอยู่ในกล่องเนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้วก็มาเช็ดบริเวณเลนส์ให้สะอาด จากนั้นนะคะนำผ้าแห้งที่ให้มาคู่กัน เช็ดอีกหนึ่งรอบ โอเค เมื่อสะอาดแล้วนะคะ นำตัวเลนส์ที่ให้มานะคะ แกะออกแบบนี้เลย แล้วจับบริเวณขอบของมันนะคะ เราพยายามเล็งกล้องให้ดีนะคะ ว่าจะติด องศาไหน เมื่อเราได้มุมแล้วนะคะ เราแปะมันลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราใช้ผ้าแห้ง กดลงเบาๆ แล้วก็ถูให้ทั่วค่ะ เพื่อให้เลนส์ติดแน่นขึ้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการติดฟิล์มตัวแรกเลนส์ shield ของเรา รุ่นต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่น Camera Film ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นดวงๆของแต่ละช่องเลยนะคะ เรามาดูวิธีการติดเลยค่ะ เราแกะฟิล์มออกมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ในแต่ละอันนะคะ มันจะมีแผ่นดำๆที่อยู่ด้านหลังนี้ ให้เราลอกมันออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเล็งบริเวณกล้องให้มันตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นนะคะ แปะลงไปเลย แล้วก็กดมันเบาๆนะคะ ให้ติดแน่นยิ่งขึ้น อันต่อไปนะคะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เท่านี้นะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เลนส์ตัวนี้นะคะยังสามารถกันกระแทกบริเวณตัวกล้องได้นะคะ แล้วก็ยังให้ความสวยงามอีกด้วยค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบวิบวับนะคะ ก็สามารถใช้เป็นสีธรรมดาอลูมิเนียมแบบนี้ได้เลย เท่านี้นะคะเราก็สามารถติดฟิล์มเองง่ายๆที่บ้านได้แล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของฟิล์มเลนส์ Gizmo ค่ะ ใครที่สนใจหรืออยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถไปซื้อได้แล้วที่ www.gizmo-online.com ค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากจะให้ทางหน้าร้านของเราเนี่ยติดให้เนี่ยก็สามารถไปได้แล้วที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 ค่ะ Gizmo Shop นั่นเอง